Living in shape in shape.
Hello Master Kamal Namaste Namaste. Pinky จ๊ะและนี่คือ Master คามาวศรีนิวาสค่ะ ท่านเป็น Master โยคะที่เก่งมาก ๆ ได้รับการยกย่องจากหนังสือ The Great Indian Yoga Master ในปี สองพันแปด ให้เป็นหนึ่งใน แปด ของสุดยอด Master โยคะชาวอินเดีย ที่สร้างความสำเร็จแล้วก็ความนิยมให้กับชาวโลกค่ะ และที่ครีโยคะแห่งนี้นะคะ Master คามาวค่ะ ก็ทราบถึงความต้องการของสาวๆ ที่อยากจะมีบั้นท้ายที่ firm และขาที่ปลอดจากเซลลูไลท์ ท่านก็เลยคิดวิธีการฝึกโยคะที่เรียกว่า Warrior Yoga ค่ะ
แต่ตอนนี้นกและ Pinky ขอไปเข้าคลาสเต้นบอลลีวูดแดนซ์กับคุณครูอลิซ่าก่อนนะคะ
ก็ยากนะคะ
สู้ตายค่ะ
Yeah! Satisfied! We're winners! Give one reason.
ระหว่างที่น้อง Pinky นะคะกำลังซ้อมเต้นอย่างขยันขันแข็งและเนี่ยนกมีเมนูมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ไก่ไม่อ้วน Lighter Chicken with Biscuit เริ่มต้นด้วยส่วนผสมนะคะ ที่เป็นของเหลวก่อนก็คือนมพร่องมันเนย แล้วก็น้ำนะคะ น้ำมันมะกอก เกลือ ใบไทม์ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์นะคะ ก็คนเบาๆค่ะให้ส่วนผสมมันข้นขึ้น อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวแบบแป้งมันอาจจะไหม้ได้ ส่วนผสมหนืดแล้วค่ะ ใส่ไก่นะคะ ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าลงไปเลย พอเนื้อไก่นะคะสุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำผักที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เป็นอาหารนะคะ สูตรอินเดียทั้งทีหนึ่งจะมีแต่ไทม์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีความเผ็ดร้อนขึ้นอีกนิด ขอใส่พริกไทยดำสักนิดนะคะ ซึ่งพริกไทยดำนะคะ นกขอเลือกใช้แบบที่เป็นเม็ดเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะมาโขลกเองจะได้หอมนะคะ สรรพคุณของพริกไทยดำนะคะ ก็คือนอกจากเพิ่มความหอมแล้วเนี่ยยังเพิ่มการเผาผลาญด้วย นั่นคือเหตุผลที่ดีที่เราไปทานเมนูนี้ แล้วก็ไปเต้นระบำ Indian dance กันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มื้อพิเศษมื้อนี้ไม่รู้น้อง Pinky เต้นเสร็จหรือยัง เมนูที่สองในวันนี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ Healthy Smoothie นี้นะคะ นกจะได้รับเกียรตินะคะจาก Master Kamal ให้มาร่วมปรุงให้คุณผู้ชมได้ชิมกันด้วยค่ะ Namaste Namaste
สวัสดีครับ Namaste. Thank you, Kunok, for inviting me.
Very easy. Master, um, would you do the honor of um, putting all the fruit in the blender?
Yeah. This one, huh?
Yes. แล้วก็ส่วนผสมสำคัญอันนี้ค่ะ นกเลือกใช้เป็นน้ำนมถั่วเหลือง ไฮแคลเซียมสูตรหวานน้อยนะคะ ซึ่งสมูทตี้แก้วนี้นะคะ ใช้น้ำนมถั่วเหลือง หนึ่ง กล่องที่มีแคลเซียม สี่ร้อย มิลลิกรัม ซึ่งในแต่ละวันเราก็ควรจะบริโภคแคลเซียมให้ได้ประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัมนะคะ จะได้แคลเซียมที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายค่ะ
Very nice. Very, very nice.
เมนูนี้เหมาะกับคนที่รักการเต้นและการออกกำลังกายทุกชนิดเลยค่ะ ไปกันนะคะ
น้ำนมถั่วเหลืองวีซอย
Living in shape in shape.